ย้อนกลับไปนิดนึงว่าประเทศที่เขาไปเรียนต่อเนี่ย
คนละเวลา
ผมวางแผนไว้แล้ว
โอ้
ว่าเขาจะได้เข้านอนเวลาเดียวกับที่ผมเข้านอน เพราะว่าเขาเป็นคนนอนดึกเขาเลิกงานเขาเลิกเรียนดึกเขากว่าจะกลับมาถึงบ้านก็
เหรอครับ
เวลาเขาจะเร็วกว่าเรา3 ชั่วโมงครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมเข้านอน2
ครับ
ทุ่มที่นู่นก็จะเป็น5 ทุ่มก็จะเป็นเวลานอนเขาพอดี
คุณก็จะนอนพร้อมกัน
เราก็จะได้เข้านอนพร้อมกันแล้วก็ FaceTime นอน
โอ้
โรแมนติกอ่ะ
ย โคตรเจ๋งคือวางแผนไว้แล้วไม่ได้แบบทำอะไรโดยที่
แต่เขาไม่รู้นะ
เฮ้ยแต่เขาไม่รู้
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
น่ารักอ่ะ
คือพยายามนอนอะไรนอนด้วยกันนอน
เขามี detail ผู้ชายที่มี
เวลา
detail อย่างเงี้ย ดีมากและคุณผู้ชมที่ดูอยู่ใครที่เป็นทรงนี้เลยนะ หอมไหวนะหอมดูแลไหวนะ
แล้วช่วงนี้เขาไม่อยู่ด้วยไปแบบอยู่ไกลอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
ตอนไปใหม่ๆใจคุณจะขาดอะไรเงี้ยคุณติดกลิ่นขนาดนั้นอะ
ก็ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรเลยพี่ตอนแรกอ่ะ
เนาะ
อืม
คือคนที่อยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันแล้วมันเหมือนมันไม่ได้เห็นความสำคัญของการมีกันและกันในช่วงเวลานั้นนะครับ
อืม อืม
พอเขาไปจริงๆแล้วแบบ ในวันที่แบบไม่มีเขาอะเรารู้สึกว่าแบบเหมือน
เฮ้ย ขาดปะ
เราเสียไปโดยที่แบบ เราเพิ่งเห็นคุณค่าของมันว่าตอนที่เรามีอยู่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีค่าขนาดนั้นแต่พอเขาไม่อยู่ปุ๊บ
อืม
รู้เลยว่าสำคัญ
โอ้โห ใช่
ครับ
ใช่
บินไปบ่อยไหม
ประมาณ 5-6 รอบนะครับ 5-6 รอบ
5-6 รอบแล้ว
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปดมหัวเขา
ไปหาด้วยไปแบบ
อ๋อ
ไปส่งตอนแรกผมบินไปส่ง
ไปถึงลงเครื่องบินมา
มาหน้ามาเอาหัวมา
อ๋อไม่ใช่ เอาหัวมา
เออ
ไปส่งก่อนครับไปส่งไปดูสถานที่ว่าเขาแบบอยู่ยังไงอะไรเงี้ยครับเรียนแบบโอเคไหมเดินทางยังไงพอเราเห็นแล้วเราก็เริ่มสบายใจมากขึ้นไอ้ความเป็นห่วงมันก็น้อยลงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาเรื่อยๆเวลาที่ละครปิดกล้องแล้วเราว่างไม่ได้ทำอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม อืม อืม ครับ อืม
คุณมีของอะไรที่แบบ มาดมต่างหน้าไหมปกติเราใช้คำว่าดูต่างหน้าแต่พอเขาติดกลิ่นเลยถามว่ามีอะไรที่มาดมดมไหม
มัดใจ
ผมใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกัน เวลาแบบเวลาฉีดน้ำหอมเราก็จะแบบเหมือนแบบ
คุณมันโรแมนติกอ่ะ
ที่นอน2 ทุ่มเพราะว่าวิดีโอคอลหากันใช่ไหมฮะ
ด้วยครับด้วยครับต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่า ประเทศที่เขาไปเรียนต่อเนี่ย
คนละเวลา
ผมวางแผนไว้แล้ว
โอ้
ว่าเขาจะได้เข้านอนเวลาเดียวกับที่ผมเข้านอน เพราะว่าเขาเป็นคนนอนดึกเขาเลิกงานเขาเลิกเรียนดึกเขากว่าจะกลับมาถึงบ้านก็
เหรอครับ
เวลาเขาจะเร็วกว่าเรา3 ชั่วโมงครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมเข้านอน2
ครับ
ทุ่มที่นู่นก็จะเป็น5 ทุ่มก็จะเป็นเวลานอนเขาพอดี
คุณก็จะนอนพร้อมกัน
เราก็จะได้เข้านอนพร้อมกันแล้วก็ FaceTime นอน
โอ
โรแมน้ติกอ่ะ
ย โคตรเจ๋งคือวางแผนไว้แล้วไม่ได้แบบทำอะไรโดยที่
แต่เขาไม่รู้นะ
เฮ้ยแต่เขาไม่รู้
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
น่ารักอ่ะ
คือพยายามนอนอะไรนอนด้วยกันนอน
เขามี detail ผู้ชายที่มี
เวลา
detail อย่างเงี้ย ดีมากและคุณผู้ชมที่ดูอยู่ใครที่เป็นทรงนี้เลยนะ หอมไหวนะหอมดูแลไหวนะ
อันนี้คือคุณกำลังอะไรฮะ
ทรงเนี้ย detail ก็บอกเลยคือบางทีถามว่าเราชอบผู้ชายแบบไหนเอาแบบเนี้ยมันคิดไม่ออกไงเอาอย่างเงี้ยค่ะเอาอย่างนี้เลย
ไอ้แบบนี้ นอนเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบ detail เหมือน detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เก็บเป็น memory หรือความทรงจำอ่ะเพราะเราเป็นคนโรแมนติก
คุณนอนกี่โมง
ตี
ตีสองก็ต้องหาผู้ชายที่นอนตีสองเหมือนกัน ประมาณนั้น
<laughs> ได้นอนพร้อมกัน
ก็ต้องเป็นพวกคุณยามได้ไหมยาม
ยามยาม
ยาม
ยามเลยเหรอ
ยามเขาจะนอนประมาณเนี้ย <laughs>
ลาบานูน